เฮ้ย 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 อ้าวเฮ้ย โอ้ ติดไงอะทำไงวะ
ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น
เข้มข้นเลยเหรอ
ฝึกซ้อมอย่างตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ แรงกาย แรงใจ เพื่อให้ ความเทพมันบังเกิดไง
ทำไงอะ
ไปดูสิครับ
โอ้โหไม่ไหวเลย
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ อร่อย เท่านี้คุณก็พร้อมจะทุ่มเทและฝึกซ้อมให้อย่างเต็มที่แล้วครับ ลุย
โหพี่เอกทำอะไรมาวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเอก
อัน
เก่งเทพ
ไม่เก่งเลยวันนี้ไม่ไหวเลยอ่ะ
น้องๆอยากจะเก่ง ต้องทำอะไรเฮีย
ฝึกซ้อมไง
ถูกต้อง แล้วเฮียก็ซ้อม
ก็ซ้อมเยอะ
แต่ผมก็ซ้อมนะเฮีย แล้วทำไมเฮียสู้ผมไม่ได้อะ
มึงเยอะกูเหรอ มึงซ้อมเยอะกูเหรอ
เอาถูกต้องดิ นักกีฬาที่เก่งกว่าเฮียเขาทุ่มเทเสียสละเวลาในการซ้อมมากกว่าคนทั่วไป แล้วทำไมเฮียไม่ซ้อมให้หนัก บางคนก็อยากซ้อมหนักนะเฮีย
ครับ
แต่วิ่งวิ่งไปตะคริวกิน
หรือแบบร่างกายไม่ไหวอ่ะ
วิ่งวิ่งไปเจ็บขาปวดกล้ามเนื้อ
ปวดเมื่อยอย่างเงี้ยล้า
ยิ่งซ้อมกลางวันกลางแดดเป็นลม
เผลอเป็นลมอีก
มันแล้วคนเก่งๆเขาซ้อมหนักๆเขาทำยังไงเฮีย
อันนั้นเลยมีตัวช่วยไหมมีตัวช่วยไหม
แน่นอนคนที่เขาเก่งเนี่ยเขาต้องฉลาดด้วย <laughs> ไม่ได้ด่า <laughs> ไม่ได้ด่าเฮีย
อ๋อโอเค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 
ไม่ได้ด่ากูแค่พูดเฉยๆ คนที่เก่งเขาต้องฉลาดฉลาดยังไง
ยังไง
ฉลาดในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ไม่ใช่อยู่ดีๆใส่เสื้อใส่รองเท้าลุยซ้อมเลยไม่ได้
เฮ้ย อย่าง นี้อยากรู้แล้วล่ะว่าพี่เอกมีเคล็ดลับอะไรอ่ะ
วันนี้เสนอไปเน็ตๆ3กลยุทธ์เตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมและการแข่งอย่างเข้มข้น ทำอย่างไรไปดูกันครับ
นี่พร้อมรอเลย
เข้าสู่การเตรียมความพร้อม กลยุทธ์ข้อที่1
ทัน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 
ซึ่งข้อ1ไม่ต้องใช้ลูกบาส
อ้าว
วางดิวาง ถือไว้ทำไมไม่ต้องใช้เฮีย
ไม่ต้องใช้ลูกบาสเหรอ
ไม่ต้องใช้ยังไม่ต้องใช้เลย
ทำไมอ่ะ
ข้อที่1เนี่ยใช้สมองล้วนๆมีเปล่า
อุ้ย เดี๋ยวไปเอามาแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเอ้ยไม่มีอ่ะ
มี
เวลาที่น้องๆจะออกไปเล่นบาสไปฝึกซ้อม
ครับ ครับ
ต้องวางแผนไหมเอาเสื้อตัวไหนกางเกงยังไง
อ๋อ ใช่
รองเท้าคู่ไหนเด็ด
มีต้องทำอยู่แล้ว
มันต้องวางแผนแต่ไม่ใช่การวางแผนการเดินทางอย่างนั้นเฮีย
อ้าว
การวางแผนในการฝึกซ้อม
อุ้ย
เคยคิดไหมว่าวันนี้จะมาซ้อมเรารู้แล้ว
เข้ามาหยิบลูกบาสได้ก็ชูตเลยไม่มีอะไรเลย
จะซ้อมอะไรอ่ะอยากได้อะไร
ไม่มี มาถึงก็ยิงสามยิง
เนี่ย การไม่วางแผนทำให้มาถึงก็คือจะหยิบลูกบาสก็คือชุดเล่น
อ๋อต้องวางแผนด้วย
ต้องวางแผนดิข้อด้อยคืออะไรเฮีย
เขาได้เฮียตอนนี้ ลูกโทษแบบแม่นมั่งไม่แม่นมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็วางแผนซะวันนี้ซ้อมลูกโทษต้องยิงให้ลงสัก100ลูกไหมหรือน้องบางคนไม่ค่อยแข็งแรงวันนี้อยากวิ่งเยอะๆหน่อย
อ่ะ
เสริมความอึด
หรือวันนี้เลี้ยงไม่ดีก็เลี้ยงเยอะๆหน่อย
ซ้อมเลี้ยงสัก30นาทีต่อด้วยชูตลูกโทษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวางเป็น step
มันต้องวางแผนวางแผนไม่พอตั้งเป้าหมายเข้าไปด้วย
โอเค
อย่างเมื่อกี้บอกเฮ้ยยิงลูกโทษขอสัก5ลูก5ลูกติดได้ไหม
อ่ะ
ชูต3อยากแม่นๆขอสัก100ลูกลงได้ไหม
อ่ะ
นี่คือการวางเป้าหมายและการวางแผน
เริ่มรู้สึกดูสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว
ในการฝึกซ้อม ไม่เพียงแค่ซ้อมเฮีย
ยังไง
ในการแข่งขัน ก็ต้องวางแผนวางเป้าหมาย
เตรียมชุดแข่งเตรียมรองเท้า
ไอ้นั่นน่ะทำทุกคนแต่
อ๋อทำอยู่แล้วใช่ไหม
น้องๆเป็นใช่ไหมแข่งทีไรแม่งเป็นอย่างนี้
มันตื่นเต้นมือไม้แข็งเป็นเรื่องปกติ
สายตาเป็นแคบมือแม่งเย็นเหงื่อแม่งออก
จะทำอะไรก็ทำไม่ถูก
ตื่นเต้นเป้าโอ้โหวันนี้วางเป้าหมายแล้วกันต้องชนะ โอ้โหเป้าใหญ่มาก
อ้าวก็ เป้าหมายก็ชัดเจนไง
แล้วเวลาเล่นพลาดตื่นเต้นไหมยิ่งแย่ไปอีก
อ๋อไม่ได้เหรอ
เป้ามันใหญ่ไปเฮีย
อ่ะ
วางแผนในการแข่งขันคุณต้องคิดก่อนเอ๊ะเราเจอทีมไหน
ครับ
ทีมนี้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงอาจจะไม่เก่งหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหแม่งเจอระดับ
อ่า อ่า ตัว ท็อป
best four ตัวท็อป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยต้องวางแผนเฮ้ยมันทีมนี้มันมีตัวใหญ่จำได้
เออ
ตัวเอ้ยทีมนี้เน้นความเร็วจำได้
อ่า
จะได้วางแผนว่าอ๋องั้นเราต้องเล่นยังไง pick and roll ไหมเน้น screen out ไหม
เข้าใจละสมมุติเฮียเล่นเกมรับ
อะไรแบบนี้เป็นต้น ถูก
เฮียก็หวังว่าเอ้ยวันนี้กูได้สัก 4-5 rebound ไหม
วางเป้าหมายเล็กๆพอ
ให้คู่ต่อสู้ยิงไม่ได้ในระยะที่เราป้องกันได้ไหม
ทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ชูตพลาด
เรา box out ไหม
เราต้อง rebound ได้
นี่คือเป้าหมาย
นี่คือเป้าหมายเล็กๆอย่าตั้งเป้าว่าวันนี้ต้องชนะ10แต้ม
โอเคเข้าใจละ เออว่ะเออว่ะเออว่ะเออบางทีมันกดดันตัวเองเกินไป
โอ้โหตื่นเต้น ตื่นเต้นตายเลยทำไม่ได้
อ๋อเข้าใจแล้ว
วันนี้ผมวางเป้าไว้แล้ว
ยังไง
ผมชูตไปแล้ว48ลูกลง
จุดโทษใช่ไหม
ขออีก2ลูกครบ 50
มาขอดูหน่อย49ลูกสุดท้ายลูกที่50 yes โห นี่คือเป้าหมายเล็กๆสำเร็จละ50ลูกลง
ที่ยิ่งใหญ่ได้
ข้อ2ไปยังไปได้ยัง
ใหญ่เปล่าวะ
ใหญ่มาก
กลยุทธ์ข้อที่2
ยังไง
ต้องมีความพร้อมของร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกาย 1. พักผ่อนเพียงพอไหม
โอเคพอ
2. กินดีอยู่ดีไหม
อิ่มมากเลย
อิ่มไปไม่ได้เฮีย
อ๋ออิ่มไปไหมเพราะอิ่มกำลังดี
และจริงแล้วที่สำคัญคือก่อนที่คุณจะวิ่ง ชูตเลี้ยงกระโดด ต้อง warm up
อ๋อ
การ warm up มีทั้งการยืดเหยียด ยืดเส้น นะครับ
นู่นนี่นั่น
หรือ
เต็มไปหมดเลย
แม้แต่การชูตง่ายๆ
ครับ
ฝึกง่ายๆเบาๆใกล้ๆจ็อกกิ้งเบาๆให้เป็นการอบอุ่นร่างกาย นี่คือการเตรียมความพร้อม
เอางี้วันนี้พี่เอกเรายกตัวอย่างมาสัก 400-500 แบบดูหน่อย
4 แบบ 5 แบบก็พอแล้ว
เอาเหรอ 4-5 แบบพอ
400-500 แบบนี่คลิปนี้น่าจะยาวประมาณปีนึง
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันครับว่าการยืดเส้น warm up ทำยังไงได้บ้าง
ตัวอย่าง
นะเอาไปทำกัน
ไปลองดู
การยืดเส้น นะเริ่มจากหัว สู่หัว
เท้า
หัวแม่เท้า
หัวแม่เท้า
นะครับหัวแรก คอ
ยังไง
คุณอาจจะดันขวาสู้กันสู้แรงดันขวา
อ๋อให้มันมีอาการเกร็ง
ดันสองข้างเนี่ย ไม่ต้องดันแรง
สบาย
ก้มคางดันขึ้น
ฟันเกือบหัก
เงยหน้ากดลง
เงยหน้า กดลงอ๋อโอเคโอเค
นะครับหมุนคอ
หมุนคอ
ช้าช้า
ช้า
หมุนกลับ ช้าช้าถูกต้องอันนี้คือการบริหารช่วงคอ
โอเค
หัวไหล่
หัวไหล่
หมุนไหล่คุณอาจจะหมุนอย่างนี้ก็ได้
แล้วแต่ถนัด
แตะก็ได้
แตะก็ได้ได้หมด
หมุนกลับหมุนหน้าหมุนกลับ
หมุนกลับ
อย่าหมุนเร็ว
รีบไงรีบรีบรีบ
กลัวไม่ทันกลัวไม่ได้เล่น
รีบไม่ได้รีบไม่ได้
ค่อยๆทำกว้างๆนะครับหรือยืดไหล่นะครับพับแขนดันข้อศอกเข้าชิดลำตัว
โอ้นี่ท่า basic เลย
ตรงนี้จะตึง
ตึงมาก
ตึง
ยิ่งตียิ่งตึง
เปลี่ยนข้าง ทำสองข้าง ครับ พวกนี้
โอเค
เป็นต้น หน้าอก
หน้าอก
หาเสาเป็นเสา จับเสาดันหน้าอกขึ้นนะอึ๊บตรงนี้จะยืด
อ๋อมีการล้างอยู่มีการล้าง
หลัง เสา
เสา
แปะกำแพงก้มลงยืดหลังยืดไหล่
โอเค
นะครับเอว
เอว
เอวต้องดี
เอว
เล่นบาสต้องผิว
ต้องผิว
หมุน ตึงๆครับอย่าทำเร็วอย่างเงี้ยไม่เอานะ ไม่เอาเอาตึงๆ
slow slow
ช้าๆกว้างๆตึงๆ
ถ้ามันดังกรุบกรับกรุบกรับนี่ก็ตามอายุ
เรียกว่ายืดเส้น นะครับ
โอเคโอ้โหตึงเปรี้ย
ต้นขา
โอ้สำคัญมาก
มีเสาไหมยกปลายเท้าขึ้นชิดก้น ยกขึ้นตัวตรง
มองไปข้างหน้า
ทำนิ่งแล้วมองข้างหน้าคุณจะทรงตัวได้ฝึกการ balance ทรงตัว
ท่องไปสักประมาณ 1-5 1-10 ก็ได้ลองท่องดู
1-20
1-20เรียบร้อยแล้ว
เอาถึงก็
1-20ไง
ไม่ใช่1 2
ไม่ใช่ก็บอก1-20ไง
ทำสองข้าง
ทำสองข้างเหมือนกัน
เนี่ยชิดก้นนะครับ
พิงก่อนแล้วถ้าเกิดทรงตัวอยู่ก็เอามือออก
สิ่งที่ผิด
อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัวตรงตรงตัวตรงตรง
ถูกจะตึง
มันจะตรึงมากโอเค
ตรึง
ตรึงมาก
หรือตึง
มันจะตึง
มันจะตึงกำแพงดันกำแพงเท้าข้างหลังเหยียดตรง
ตึง กำแพง
เห็นไหมครับ สิ่งที่ผิด ค้มหลัง ขาต้องตึง
หลังเข่ามันจะดังเปี้ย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 
เปี้ยในใจ
เปี้ยในใจ
ทำสองข้าง นะครับนี่ยืดเส้นหน้าขาด้านใน
ด้านใน นี่เลยเหมือนซูโม่เหมือนซูโม่
กางขาเยอะๆย่อลงไป
บิดไปข้างหนึ่ง
ดันเข่าด้านในออกทีละข้าง
ทีละข้าง
นะครับ
เหมือนใครมาฉีกขาตอนนี้
สิ่งที่ผิด
สิ่งที่ผิดคือดีแอนอันนี้คือถ่ายรูปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น่อง
น่อง
เนื้อน่องลาย
ยังไง
ปิ้ง
อร่อยเลย
มีเกาะไว้กัน
เกาะไว้เหมือนเดิม
เท้าชิดกันย่อลงแต่เข่า
ช้าๆเบาๆมันจะตึงตึง
ๆน่องตึง
ตึงตึงหน่อย
ที่ผิดก็คือ
นี่คือทิ้งน้ำหนักผิดไม่ถูกเลย
เห็นไหมครับเข่างอสองข้างน่องตึงสลับข้าง
โอเค
น่องตึง
ครับ
ข้อมือ
ขาได้ด้วยนะพร้อมๆกันสบายๆ
เท้า นี่เรียกว่าการ
เฮ้ยเฮียเจ็บเข่าเฮียเสริมไว้พี่เอก
stretching ทำไม
เฮียเจ็บเข่านี่ ช่วย ดันไว้หน่อย
ดึงเข่าเข้าหาอก
ดึงเข้ามาหน่อยสองข้าง ดึงเข้ามาหน่อย balance ไปในตัว
ดีนะครับ
แจ๋ว
ซึ่งจริงแล้วการยืดเส้นยังมีอีกหลายท่า
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
แต่เอาแค่นี้ ทำให้ครบ
แค่นี้ก็เรื่องใหญ่แล้วนะ
ทำให้ครบหรือใครมีความสามารถทำมากกว่านี้ทำ
เอาเลย
ยิ่งทำยิ่งดี
ยิ่งดี
ยิ่งพร้อม
ใช่
นะครับคราวนี้ยืดเส้นเสร็จแล้ว
ครับ
ยังไม่ถือเป็นการ warm up นะ
นี่แค่ starter นะ
นี่แค่ยืดเส้น
ยืดเส้น
อ้าวเดี๋ยวเราไป warm up กันต่อ
ไป
ไปยืดเส้นเสร็จ
ครับ
เข้าสู่การ warm up
ยังไงมั่ง
วิ่งรอบสนามก่อนเลย
อ๋อเมื่อกี้วิ่งแล้วไงเมื่อกี้วิ่งแล้วพี่ให้วิ่งแล้ว
วิ่งสัก 2-3 รอบ จ็อกกิ้ง
เหมือน burn กล้ามเนื้อ
เบาๆนะ ไม่ใช่มาถึงโอ้โหสับตีนแตก
แบบไม่ใช่ไม่ใช่สบายสบาย
ตะคริวกินครับ
สบายสบายก่อน
warm up คือการค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย
กล้ามเนื้อเริ่มทำงาน
เพิ่มให้กล้ามเนื้อได้ทำงานเล็กๆเบาๆวิ่งเสร็จแล้ว
ครับ
จะซ้อมชุด
ได้ไหม
ต้อง warm ข้อมือ
ได้ไหม
อย่าไปมาถึงยิงสามไม่ถูก
ไม่ได้
ยิงใต้แป้นก่อน
อ๋อเหรอ
อ้าวเยี่ยไปจัดเลยเน้นให้สวยๆเบาๆช้าๆโอเค
สวยๆเบาๆเบาๆ
กระโดดเบาๆกระโดดเบาๆ
กระโดดเบา
ทำให้ต่อเนื่อง
โอเค
ข้างหน้าบ้างข้างหน้าบ้าง
ตรงนี้ข้างหน้ามั่ง ไม่ลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร warm up warm up
ไม่ลง
เฮ้ยไม่เป็นไร warm up เอาอีก
เอาอีก
โอเค โอเค
ขอกระโดดหน่อยขอกระโดดหน่อย โอเค
ไป lay up มาไป lay up เลี้ยงเบาๆเบาๆ
โอเค
warm shoot แล้ว เล่นบาสก็ต้อง warm เลี้ยงด้วย
เอาได้
เลี้ยง basic ผมทำให้ดู
พี่เอกมา
ง่าย
ให้คล่องมือไม่มองบอลได้ไหม
ๆเอาใส่น้ำหนักหน่อย เอาต่ำหน่อย
เปลี่ยนมือ
ได้สองมือ
เปลี่ยนมือ ไหนลองลอดขาเบาๆไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่เบาๆอย่างนี้
ลอดขาแบบทีละนิดทีละนิดใช่ footwork มากขึ้นเริ่ม footwork มากขึ้น ไปปึ๊บปึ๊บ อ๋อโอเคทีนี้ลองเลี้ยงแล้วกลับไป shoot นี่จบด้วยการ shoot เลี้ยง กลับจบด้วยการ shoot ใช้ได้ใช้ได้
การ warm up ยังไม่ใช่การฝึกซ้อม
ครับ
ไม่ต้องซีเรียส
ผิดพลาดได้
ไม่ต้องเร่ง
ใช่
เป็นแค่การอบอุ่นร่างกาย
เหมือนสมมติเลี้ยงแล้วหลุดไม่เป็นไร
ทำช้าๆเตรียมความพร้อม
ช้าหมดเลย ครับ
นะครับบางคนเสริมความแข็งแรงของร่างกายได้ด้วย ในช่วงนี้เช่นอยากโดดสูงเนี่ย
ครับ
น้องๆอยากโดดสูง
ครับ
นี่ไงกล้ามเนื้อต้นขาต้องมี ทำท่านี้เลย squat นะครับ
โอ้ท่านี้ตายเลย
มันคือการนั่งลงไปแล้วก็ยืนขึ้นมาแต่ต้องทำให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าน้องทำผิดจะเจ็บเข่ากางขาปกติ ไม่ยืนชิด
ครับ
ไม่ยืนกว้างเกินไป
ครับ
ความกว้างระดับหัวไหล่
เท่าไหร่
นะครับ ดันก้นออก ดันก้นออกก่อนเห็นไหมเนี่ยดันก้นออกก่อนเข่ายังไม่งอลงไปนะพอก้นออกไปแล้วค่อยย่อลงไป นะครับ สิ่งที่สังเกตก็คือหัวเข่าไม่เลยปลายเท้าเห็นไหมครับไม่เลยปลายเท้ายืนขึ้นมาตรง
ๆไม่งั้นเดี๋ยวหัวเข่าจะเจ็บ
ดันก้นออกไป
ปึ๊บ
ย่อลงไปหัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ดันขึ้นตรงๆ
โอ้โหพี่เอกแค่2 ที
แข็งแรงมากย่อมาก
ไม่ไหวเลย
แข็งแรงน้อย แค่นี้พอขึ้นก่อนแรกๆเริ่ม
โอเค
ทำยิ่งทำยิ่งแข็งแรง
เอาเรื่อง
วันแรกทำอาจจะได้5 ทีปวด
ครับ
วันที่2ทำอีก5 ทีเริ่มไม่ปวดเฮ้ย5 ทีเริ่มสบายเป็น10 ๆค่อยๆเพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย
ก็อัพขึ้นไปเรื่อย น้อยๆแต่สม่ำเสมอ
ถูกต้อง
นะครับ
อันนี้เพิ่มขาเพิ่มแขนทำได้ไหม
ได้ไหม
วิดพื้นไง
วิดพื้นหรือ planking ก็ได้
planking ได้หมด
โอเค
สามารถทำได้หมดเลยนะครับเป้าหมายก็ดี การเตรียมความพร้อมยืดเส้น warm up ก็พร้อมแล้ว
งั้นก็ต้องเล่นแล้วล่ะ
ก่อนจะเล่นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก่อนจะเล่น
ครับ
ไปดูตัวช่วยสุดท้าย เด็ดมาก
จริงเหรอ
ข้อนี้สำคัญเลย
ต้องดูแล้วล่ะ
ต้องดูเลย กลยุทธ์ที่3แล้วเฮีย
ยังไง
เรามีการเตรียมความพร้อม
ใช่
เรามีการใช้การวางแผน
เนียนมาหมดแล้วครบหมดแล้ว
เป้าหมาย warm up มันทำให้เราสามารถฝึกซ้อมได้อย่างดีแล้ว
รออะไรอ่ะ
แต่
มีแต่เหรอ
แต่เฮีย เวลาที่เฮียฝึกซ้อมนานๆเล่นนานๆเกิดความล้าไหม
ครับ บางทีเจ็บด้วย
ตะคริวขึ้นไหม
มา
เนี่ย ทำให้เราซ้อมได้ไม่เต็มที่ซ้อมได้ไม่ต่อเนื่องเฮีย
แล้วยังไง
ถึงแม้เราจะยืดเส้นก็ตามนะ
ครับ
เราต้องการยืดระยะเวลาในการฝึกซ้อม ทำให้มันร่างกายมีพลังกล้ามเนื้อมีพลังต้องมีตัวช่วย
ยังไง
WINZU นะครับ Booster Drink ซึ่งมีสารสกัดจาก cluster dextrin นะครับจากกุริโกะ Nutrition ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกายให้มีแรงลดความอ่อนเพลียเพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกายและระบบประสาทรวมถึงสมองด้วย นี่เลย เป็นแบบซองนะชนิดชงสามารถชงกับน้ำเย็นได้เลยนะครับดื่มก่อนออกกำลังกายหรือก่อนแข่ง รับประกัน ฟิตแน่นอนครับ ฉีก
อ่ะแล้วยังไง
แล้วก็เท
โอเค
อย่าทำหก สารสกัดจาก cluster dextrin
ครับ
จะทำให้กล้ามเนื้อของเฮียอั๋นมีพลังงาน
เด้งดึงเด้งดึง
สามารถที่จะวิ่งได้นาน
8 ชั่วโมง
ปิดฝาหมุนให้ดี
หมุนละเรียบร้อย
Shake and drink เอา shake
อ่ะลองเลยเรียบร้อยแล้ว
ผสมยัง ดื่มโชว์
ขอเลย ขออนุญาตนะครับ ดมก่อน เฮ้ยกลิ่นแบบมันเหมือนมะนาวอ่ะ
อร่อยเฮียผมกินมาแล้วเมื่อคุณดื่ม WINZU นะครับจนหมดแบบนี้แล้วไปยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเต็มที่คุณก็เตรียมพร้อมได้เลยที่จะสนุกสุดมันกับการฝึกซ้อมการแข่งขันไปลุยกัน
พลังมาแล้วพลังมาแล้วไป
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอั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 น Channel ตั้งแต่วันนี้ฉันนั้นพร้อมจะใช้หัวใจทั้งหมดของฉัน เอามาเติมพลังเติมฝันของเธอให้กลายเป็นจริง โอ้โห ยินดีต้อนรับสู่เอกอัน Channel
ตอนเด็กดู NBA เหมือนชะตามันถูกขีด หัวใจมันเต้นดูแล้วเส้นเลือดผมสูบฉีด โคบี้เคอรี่ MJ หรือเลบรอนสามแต้มโคตรแม่นพวกเขาเลยตัวไปวางบอลอยากทำได้อย่างเขาเราจึงต้องฝึกเราจึงต้องฝนสั่งสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวมามากล้น วันนี้เราพร้อมถ่ายทอดให้กับทุกๆ คนสามเทคนิคขั้นเทพลองเอาไปเปิดวน
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอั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 น Channel ตั้งแต่วันนี้ฉันนั้นพร้อมจะใช้หัวใจทั้งหมดของฉัน เอามาเติมพลังเติมฝันของเธอ
เฮ้ยเอก ชนเลยบอกว่าเฮียบอกเลยนี่แม่งของดีว่ะ
WINZU แม่งของดีจริงเฮีย
ไม่บ่นไม่บ่น
ปกติบ่นตะคริวกินเมื่อยไม่มีวันนี้
เฮ้ยมัน เมื่อยน้อยกว่าปกติว่ะ
กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
เออแปลก
มันทนทานมากขึ้น
ใช่
เนี่ยสิ่งที่ดีครับคือการเตรียมความพร้อมทั้งกลยุทธ์ทั้ง3ข้อของเรา
เออ
ทำให้น้องๆสามารถที่จะพัฒนาการเล่นบาสได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เฮ้ยเฮียอยากรู้แล้วซื้อไหน
ซื้อได้ที่ทาง Shopee Lazada หรือแม้แต่ TikTok Shop
ก็คือสั่งออนไลน์ได้เลยกดตอนนี้สั่งตอนนี้ได้เลย
เพียงคุณสั่งตอนนี้ได้กินตอนนี้
ได้กินตอนนี้
ได้กินตอนนี้ขอบคุณ WINZU เครื่องดื่มดีๆเพื่อนักกีฬา หล่อเท่แบบ
เรานี่แหละ เจ๋งมากเจ๋งมาก
ไปกินไปดื่ม
จัดเลยอ้าปากมาเดี๋ยวเท
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาสลูกนั้น จนมาเป็นเอกอั๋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 น Channel